ดี FC ทุกท่านครับ ก็ มาดูรถเกี่ยวครับนาปีของ เจ้า DC 93G นะครับผม ปีนี้รู้สึกว่าข้าว สุกไม่พร้อมกันนะครับ กระเจกกระจกครับไม่เต็มที่มาดูว่าจะลงยังไงมีสูตรแบบไหนครับนี่ ต้องมี สูตรและก็มีที่เด็ดนะครับ ไม่งั้นเอาไม่ลงนะครับ มือใหม่อาจจะ กระกึบกระกับนะครับต้องมือโปรเท่านั้นนะครับที่จะลง แบบ อันตรายอันตรายแบบนี้ได้นะครับอันนี้ถ้าไม่ดีติดนะครับเมื่อกี้ มาดูผลงาน นี่ข้าวแบบสวยงามมากครับ ทางนี้ก็เป็นยังไงหรอก เขียวบ้างไม่เขียวบ้างเนี่ย มาดู skill การขับแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ ดูครับเกือบมิดหัวเลยลงมา ดูนะครับ ข้าวแบบสูงมากเลย ความ ดุดันของมัน พรึบพรับพรึบสูงมากครับ ทางนี้ก็สุกไม่พร้อมกันอันนี้เขียวละงิบอันนี้ตุ่มแล้ว มาดูนี่ อันตรายเหมือนกันนะครับเป็นแบบ ลุ่มๆฝั่งโน้นมันเป็นแบบ ช่องร่องช่องร่อง อันนี้อยู่กับเซริส ข้าวสูงๆอย่างเงี้ยรถเล็กอาจจะไม่ค่อยสู้นะครับ ต้องรถใหญ่ครับพูดแต่ สำหรับคันนี้มัน93แรงเอ้ย93อ่ะ มันก็ไปแบบฉลุยครับ แต่ถ้ารุ่น60หรืออะไรนี่อาจจะ ติดถึงตืดนะครับ ทางนี้เป็นคลองครับอันตรายเหมือนกันนะครับผม น่าจะอันตรายครับ เป็นคลอง สำลัก ระบายไม่ทันเป็นนา จม ก็มาดูนะครับข้าวหนาๆนะครับ93นี่เอาอยู่นะครับผมแบบ ไหลปื๊ดไหลปื๊ดเลยนะครับ ดูนะครับโอ้ อันนี้ขนาดข้าวแบบตึ๊บเลยนะครับ ยังปึ๊บนะครับ ยังแบบสบายสบายสบายไม่พุ่งเลย เลย ข้าวลง ยังฉลุยนะครับผม ถือว่าไม่ธรรมดานะ 93 ปึ๊บเลย ดูนะครับ ปากก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่แรงนะครับ รูดแรงจริง จะวิ่งเร็วครับ นี่ขนาดเข้านี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะครับความแรงของ เจ้าคันนี้ไม่ธรรมดานะครับที่ว่าผ่านครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ การทำงาน ค่อย ต้อง ดูการ control ดูการ control ป๊า นี่ อ่ะคลิปนี้ปิดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปให้ชมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ